สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับก็ จะมาใช้นะครับฟังก์ชัน DATEDIF นะครับในการคำนวณ อายุเดือนวันนะครับ ซึ่งรูปแบบนะครับ ของฟังก์ชัน DATEDIF นะครับนั่นก็คือว่า ประกอบไปด้วยนะครับวันที่เริ่มต้น นะครับ วันที่สิ้นสุดนะครับและก็ประเภทของระยะเวลานะครับ ซึ่งประเภทของระยะเวลานะครับก็ มีดังนี้นะครับ y นับระยะเวลาเป็นปี m นับระยะเวลาเป็นเดือน d สำหรับนับระยะเวลาเป็นวัน ym สำหรับนับจำนวนเดือนแบบปีชนปี yd สำหรับ นับจำนวนวันแบบปีชนปี md สำหรับนับจำนวนวันแบบเดือนชนเดือนนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่นะครับกับว่าเราต้องการที่จะแสดงนะครับรูปแบบไหนสำหรับการคำนวณของผมนะครับในวันนี้นะครับก็จะใช้ นะครับประเภทของระยะเวลาเป็น y ym และ md นะครับ ลองมาดูนะครับเริ่มต้นนะครับผมก็ จะกำหนดนะครับ วันที่สิ้นสุดนะครับซึ่งเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมใช้นะฟังก์ชัน today นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับที่จะพิมพ์ ฟังก์ชัน today นะครับ ลงไปใน เซลล์ ได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน today นะครับรูปแบบนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับผมก็จะเลือกเป็น รูปแบบนะครับ date และก็วันที่นะครับแบบไทยนะครับ ภาษาไทยและก็ปฏิทินแบบไทยนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ วันที่ปัจจุบันนะครับซึ่งถือเป็นวันที่สิ้นสุดนะครับหรือว่าเป็นวันที่ เราใช้นะครับในการ รายงานข้อมูลนะครับณวันที่ 21 กันยายน 63 นะครับ ต่อมาครับ วันที่เริ่มต้นนะครับก็จะเป็น วันเดือนปีเกิดนะครับ ของแต่ละคนนะครับที่เราต้องการคำนวณอายุ คำนวณเดือนคำนวณวันนะครับ เราลองมาดูนะครับ การคำนวณปีนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับด้วยการคำนวณปีนะครับ ลองมาดูนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า date และก็หลังจากนั้นวงเล็บเปิดครับ นี่นะครับ DATEDIF นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ให้เราคลิกนะครับวันที่เริ่มต้นนะครับนั่นก็คือเซลล์นี้นะครับ B3 เราจะคั่นด้วยคอมมา นะครับแล้วก็อย่างนั้นก็ไปคลิกที่วันที่สิ้นสุดนะครับ วันที่สิ้นสุด หลังจากนั้นก็คั่นด้วยคอมมาครับ และก็เราเลือกประเภทนะครับของระยะเวลา ซึ่งเราต้องการนับระยะเวลาเป็นปี เราก็ใส่เครื่องหมายคำพูด แล้วก็ y ตัวใหญ่ enter นี่นะครับได้แล้ว ก็สังเกตนะก็คือว่าวันเดือนปีเกิดนะครับ นี้ก็จะเป็นรูปแบบข้อมูลแบบเดทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้รูปแบบนี้นะครับ ภาษาไทยแล้วก็ปฏิทินแบบไทยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเวลาเราคลิกนะครับไปที่เซลล์วันที่นะครับ ก็จะแสดงวันที่แบบคริสตศักราชนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ของระบบนะครับ แต่ว่าเวลาแสดงผลให้เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นวันที่แบบไทยนะครับ อันนี้ก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับ เวลาเราคำนวณนะครับ ว่าทำไมวันมันไม่ถูกต้องนะครับ นี่นะครับรูปแบบ ตอนนี้เราได้ปีแล้วนะครับ ซึ่งนะครับปีที่เหลือนะครับ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกได้นะครับ เราลองดับเบิลคลิกครับ เพื่อที่จะทำการ Copy สูตรนะครับ ปรากฏว่าขึ้นอย่างนี้ครับ การที่ขึ้นอย่างนี้นะครับ แสดงว่านะครับค่านะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ค่านะครับค่าที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าวันที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งเราจะใช้วันที่ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าในเมื่อค่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้คำนวณไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งการคำนวณที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องล็อกเซลล์นะครับ ล็อกเซลล์วันที่สิ้นสุดของเรานะ นั่นก็คือเซลล์ L6 การล็อกก็เราอาจจะพิมพ์นะครับ หรือว่าเราสามารถกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ F4 ได้นะครับ นี่นะครับ หรือว่าเราพิมพ์ dollar sign นะครับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกค่านะครับ วันที่สิ้นสุดนะครับของเรานะครับ enter ครับค่าแรกก็จะได้ค่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะทำการ copy สูตรเซลล์ที่เหลือได้นะครับนี่นะครับที่ถูกต้อง เราคำนวณค่าเดียวที่เหลือเราก็จะใช้วิธีการ copy สูตรนะครับปีได้แล้วต่อมาเราจะคำนวณเดือนนะครับ โดยใช้ ym นะครับ เพื่อที่จะนับจำนวนเดือนแบบปีชนปีนะครับ เราจะดูว่าคนคนนี้นะครับ กี่เดือนนะครับลองดูนะครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ฟังก์ชัน date นะครับ DATEDIF นะครับวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็วันที่เริ่มต้นครับคลิกเซลล์นี้นะครับจากนั้นก็คั่นด้วยคอมมาครับ คอมมาเสร็จก็ไปคลิกที่ วันที่ สิ้นสุดนะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับ ผมจะทำการล็อกเซลล์ให้เลยนะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน F4 นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็คอมมาแล้วก็ ประเภทของระยะเวลานะครับ ผมก็จะใช้เป็น YM คนนี้ก็จะมี นะครับอายุ 4 ปี 9 เดือนนะครับ ที่เหลือเราก็ทำการ Copy สูตรครับ นี่นะครับ เพิ่มความง่ายให้กับเราแล้วนะครับ เรายังไม่หยุดแค่นั้นครับ เราจะไปต่อกันที่ นะครับรูปแบบหรือว่าประเภทนะครับ MD ก็คือว่านับจำนวนวันแบบเดือนชนเดือนนะครับ พิมพ์เหมือนเดิมครับฟังก์ชัน นะครับ เท่ากับ DATEDIF นะครับ เครื่องหมายวงเล็บ เปิดนะครับ แล้วก็ นะครับวันที่เริ่มต้นนะครับ วันนี้นะครับ เซลล์นี้นะครับ หลังจากนั้นก็วันที่สิ้นสุดครับ ก็คลิกที่เซลล์นี้นะครับ วันที่เริ่มต้นนะครับ คั่นด้วยคอมมา แล้วก็ไปที่วันที่สิ้นสุดนะครับ แต่วันที่สิ้นสุดนี่เราก็จะทำการ ล็อกเซลล์นะครับ โดยกดปุ่มฟังก์ชัน F4 แล้วก็คั่นด้วยคอมมาแล้วก็ รูปแบบของระยะเวลานะครับ เป็น MD นะครับแค่นี้แหละครับ Enter หลังจากนั้นก็ Copy สูตรครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับว่า เด็กคนนี้นะครับอายุ กี่ปี กี่เดือน แล้วก็กี่วัน หลังจากนั้นครับ คอลัมน์นี้นะครับก็ จะรวมนะครับอายุว่าคนนี้มีอายุกี่ปี กี่เดือน แล้วก็กี่วันนะครับ เราก็มาพิมพ์เลยนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็ ไปคลิกที่ เซลล์นี้นะครับ แล้วก็เราจะทำการเชื่อมนะครับข้อความด้วย เครื่องหมาย and นะครับ เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ b นะครับ แล้วก็เชื่อมด้วย ข้อความนะครับว่าเดือน B ต่อมาก็จะเป็นเดือนนะครับ เดือนคือเซลล์นี้นะครับ เชื่อมด้วยและนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะจัดรูปแบบได้นะครับ เมื่อจัดรูปแบบเสร็จนะครับ เราก็เคาะ enter ของคนนี้คือ 4 ปี อายุของเด็กคนนี้คือ 4 ปี 9 เดือน แล้วก็ 7 วันนะครับ ที่เหลือเราก็จะทำการ copy สูตรนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณนะครับอายุ นะครับโดยใช้ฟังก์ชัน DATEDIF นะครับ ซึ่งในการประยุกต์ใช้ ไปคำนวณอายุราชการนะครับ หรือว่าอายุงานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับสรุป หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ